สวัสดีครับพบกับผม Seng Paza นะครับ มันต้องยิ่งใหญ่ไว้ สวัสดีนะครับเปิดคลิปครั้งแรก เป็นการ เปิดเปิดตัวครั้งแรกแล้วสันซะเนาะ เราเป็นคนลาวแต่เราไทยผสมลาวหน่อยนึงเนาะเพราะว่า มามามา วันนี้ข่อยก็มาตัดหญ้าเนาะดิน เจ้าของหรือดินตัวเองเนาะ วันนี้ ก็ไม่มีอย่างไรวันนี้แบบอากาศเย็นสบายอากาศดี พระจันทร์กำลังขึ้นนะ นะ
พระอาทิตย์กำลังตกดิน ไม่ใช่พระจันทร์กำลังขึ้น
อ๋อพูดผิดพูดผิด เป็นมุกมันเป็นมุกมันเป็นมุกแบบตลกตลกไว้ คำแก้ตัวนี่มันง่ายจริงๆ เห็นไหมซื้อน้ำมันมาตัดหญ้า ตัดเองเพราะว่าจ้างไม่ได้ถ้าไปจ้างเขาเขาจะเป็นโควิดแล้วมันติดเราอืมผมคิดดีไอเดียดี โมไปนิดหนึ่ง นะนะ นี่ก็เป็นผมตัดเอง กับ ลูกกระจอกตัดกล้อง เป็นลูก บรรยากาศดีมาก โคตรดีดีแห่งดีเลยล่ะ ชีวิตของคน อยู่ติดดินก็ต้องทำงานทำมาหากินเนาะ นี่นะ ดินผมเอง วันนี้ที่มาตัดหญ้าเนี่ย บ่แม่นมายังดอก พูดง่ายๆก็ง่ายๆอยู่ง่ายๆเรียบง่าย ไปมาสะดวกสบายอย่างเงี้ยเนี่ยธรรมชาติทางหลังก็เป็นวิวแบบธรรมชาติเนี่ยโอ้น่าอยู่เลยครับ
น่าอยู่เลยครับ
เนี่ยโอ้ ไม่มีอะไรจะโม้อีกหรอกเพราะว่ามันมีครบ ทุกอย่าง
ไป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 ตัดหญ้าเดี๋ยวมึงได้เงินเดือนได้
จบแล้ว ก็ สวัสดีนะครับ ก็ พอแล้วพอแล้ว เนี่ย ปลูกต้นมะพร้าว แล้วก็ปลูก มะม่วง ปลูกมะละกอ ปลูก อะไรทำไมเยอะแยะปลูก แม้กระทั่งปลูก เนี่ยมะพร้าวเป็นแถวไปเป็นถนนผมว่าในวันข้างหน้าผมอาจจะสร้างบ้านอยู่ตรงนี้ หรือว่าค่อย อาจจะเฮ็ดเฮือนอยู่ วันนี้เนาะ อ่ะ อ่ะบ้านอยู่อาศัยที่ง่ายๆ บ้านของจริงยังไม่ได้สร้าง นะ ไงต้นมะม่วงยังกำลังเป็นหมากเลยโอ้โหอร่อยมะม่วง อร่อยมาก ดูดูดูนะครับ เป็นไงครับ สะดวกสบายไหมครับ เนี่ยถ้าอยู่อยู่ไป ธรรมชาติดี ข้างหน้าจะเป็นหน้าทาง วันข้างหน้าจะทำอะไรก็ง่ายทำร้านเอ่ยทำร้านนั่นร้านนี่ทำอะไรก็ได้หมด ยกเว้นทำร้านอัน มันเอ้ยยังไงข้างหน้าก็สะดวกสบายเปิดร้านอาหารก็ได้เปิดร้านอะไรก็ได้อะน้องๆอืมหรือพี่ๆทุกๆคน ไง กำลังเปิด ข้างบ้านกำลังเปิดไม่ต้องมายืนหน้าก็ได้ นี่ไงคนข้างบ้านนะครับผมดูนะครับคนข้างบ้าน
อย่าเลยอย่ามาเอาเลย อย่ามาใกล้นะ ฉันกลัวกล้อง
นี่ก็ลูกกระจกนะถือกล้องเนี่ย ยังไงหน้าทางดูเอา มันจะรกๆนิดหนึ่งเพราะว่ายังไม่ได้ทันได้ตัดเสร็จ เพิ่งมาตัดเป็นสองสามวันแรกนี่เอง พูดตรงๆนะ ค่อยเป็นคนลาวแต่ว่าไทยเพื่ออยากให้คนไทยเนี่ย รู้เรื่อง ก็พอแค่นี้นะ ก็พอเอาแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
สับสุคุย
เอาไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย พอละมั้งพอละมั้ง